สวัสดีครับ ผมนายกิตติพงษ์ ยาดาฟ
สวัสดีครับ ผมนายประสิทธิ์ สุขพันธ์ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้น ปวส 2/1
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอนวัตกรรม เครื่องบันทึกเวลาเข้าประชุมด้วยบัตร RFID ครับ ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนิน มีจำนวนบุคลากรกว่า 150 คน ทำให้เวลามีการจัดประชุมบุคลากรนั้น มีความล่าช้าในการลงชื่อเข้าออก ทางเราเล็งเห็นถึงปัญหา จึงได้มีการนำนวัตกรรม RFID นำมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาซอฟต์แวร์ทาบบัตรเข้าประชุม
วิธีการใช้งานซอฟต์แวร์ เริ่มต้นให้ทำการเชื่อมต่อสาย USB กับเครื่องทาบบัตร และจากนั้นให้เข้าที่หน้าต่างโปรแกรมนะครับ เมื่อเข้าหน้าต่างโปรแกรมแล้วให้ไปที่ Setting แล้วก็ Port and Bus เพื่อเลือกพอร์ตที่ต้องการสื่อสาร และจากนั้นกดโอเคครับ มาที่เมนูเพิ่มหัวข้อการประชุม และจากนั้นก็กรอกรหัสการประชุมเรื่องวันที่เวลาและก็รายละเอียดต่างๆ ต่อมาเป็นช่องผู้บันทึกให้ทำการกดคลิกไปหนึ่งที ก็จะแสดงข้อความให้ทาบบัตรนะครับ เมื่อทาบไปแล้วก็จะขึ้นชื่อของผู้ที่ทาบนะครับ แล้วกดเพิ่ม หลังจากกดเพิ่มก็จะมีรายการการประชุมขึ้นมาใหม่นะครับ ต่อไปให้กลับไปที่หน้าเริ่มต้น จากนั้นกดปุ่มค้นหา แล้วก็เลือกการประชุมที่เราต้องการจะเข้าไปบันทึกเวลา จากนั้นกดปุ่มถัดไป มุมขวาบนจะมี Text Box 2 อัน อันนึงเป็น Text Box ขาเข้า แล้วก็อีกอันนึงเป็น Text Box ขาออก เมื่อต้องการบันทึกเวลาเข้าให้ดับเบิลคลิกที่ช่องขาเข้า เมื่อทำการทาบจนเสร็จแล้วก็ให้กดตกลงนะครับ เพื่อปิด แล้วต่อมากดที่ Text Box ขาออก เพื่อบันทึกเวลาในการออก ต่อมาด้านซ้ายจะมีปุ่ม Print เมื่อเรากดแล้วก็จะแสดงหน้าต่าง Print Preview นะครับ หน้าต่างที่เห็นจะเป็นหน้าต่าง Print Preview นะครับ ก็จะมีการแบ่งแยกแผนกวิชา แล้วก็เวลาเข้าเวลาออก สามารถกดปุ่มนี้เพื่อ Print หรือว่าจะ Export ออกไปเป็นรายงานแล้วไปแก้ไขใน Microsoft Word ได้ครับ ต่อไปจะเป็นเมนูเพิ่มลบบุคลากรนะครับ หน้าต่างนี้เป็นหน้าต่างในการจัดการบุคลากรภายในวิทยาลัยทั้งหมดนะครับ ในการเพิ่มชื่อแก้ไขหรือว่าลบ สามารถพิมพ์ค้นหาได้ตั้งแต่ชื่อนามสกุลหรือแผนกก็ได้ครับ